สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ครับ <coughs> เพื่อนๆชาว Socialcam ครับ วันนี้ เราจะมารีวิวเด็กๆ เหมือนเป็นสิ่งของเลยเนาะไม่ใช่นะคะ เป็นสมาชิกใหม่ของบ้านนี้นะคะ ตัวแรก อันนี้เป็นตัวผู้นะครับ ชื่อน้องอะไรครับ ชื่อน้องอะไรครับ ชื่อน้องอะไรไม่รู้ number one นะคะ เป็นตัวผู้เนาะ ดูว่าตัวเล็กหรือใหญ่อ่ะ วัดเท่าฝ่ามือ ตัวเท่าฝ่ามือ อันนี้ตัวที่สอง อันนี้เขา เป็นชอบนอนมาก เด็กล็อตนี้ไม่ค่อยดื้อนะครับ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียอันนี้ข้างหน้า นี่ตัวที่สาม ที่สามจะเป็นตัวสีขาวน้ำตาลสามกับสี่จะเป็นขาวน้ำตาล นะครับ อันนี้ตัวเมียเลย นี่แฝด นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกัน เด็กๆจะค่อนข้างขี้เซา ขี้เซาเหมือนพ่อมัน พ่อมันขี้เซา อันนี้จะมีจุดหนึ่งจุด หัว หน้านะครับ ครบองค์ <laughs> ครบองค์ประกอบ โอเค ตัวนี้จะสวย สีจะเยอะหน่อย ตัวนี้จะเป็นเหมือนแม่ หุ่นจะเหมือนแม่นะครับ แม่จะตัวเล็ก อันนี้จะเป็นขาน้ำตาล หูน้ำตาล หัวน้ำตาลนะครับ ตอนนี้อาจจะมองในกล้องไม่เห็นนะฮะ ตัวนี้เหมือนกัน เป็นขาวน้ำตาลเหมือนกัน มีตุดน้ำตาลเล็กน้อย ครับ หัวน้ำตาลนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เนี่ย เด็กๆล็อตนี้จะเป็นล็อตแรกของ แม่หมูหวานนะครับ ก็ เด็กๆล็อตนี้จะค่อนข้างขี้เซานิดนึง จะไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ ไม่เหมือนล็อตที่ผ่านๆมา ของแม่เชอรี่นะครับ เด็กๆแม่เชอรี่จะเป็นประเภท ประมาณว่า ดื้อ อันนี้เป็นชอบตัวนี้มากเลย ชอบตรงไหนอ่ะ ชอบตรงที่หน้าเขาข้างหน้าเขา หน้าเขามูทู่ไงครับ หน้าเขาย่น แล้วเขาเป็นคนถ้าเขาจะพัฒนาการ ค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือนี่ ไม่อยากจะเอ่ยว่ามี6นิ้ว 6นิ้ว 6 2เป็น12นิ้ว ข้างบนมีปกตินะครับ <laughs> ตัวเล็กมากหลับแล้ว ตัวเอง อันนี้ยังไม่หย่านมนะครับ เพิ่งเกิดได้เมื่อวันที่ 24 นะครับ ก็ 2 อาทิตย์มั้ง <laughs> ครับ เด็กๆล็อตนี้จะติดตรงที่ชอบคาบลิ้น เพราะว่า พ่อมันคาบลิ้น อันนี้จะเหมือนพ่อมันเลย ตัวผู้นี้ตัวเดียว จิ๊ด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 ซาลาเปา ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรก็เรียกไปเรื่อยนะครับ นั่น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  ครับ เดี๋ยว เอาไว้ให้เด็กๆโตกว่านี้แล้วก็จะมาอัปเดตให้ใหม่นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ